สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุมังงะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเล่มที่ สิบแปด นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
จากคลิปที่แล้วได้มีปัญหาเกิดขึ้นกับพวกคากาหลี การต่อสู้ดุเดือดอยู่ฝ่ายเดียว เริ่มแรกเดิมที โนมเป็นแฟนทอมที่ทำสงครามกับอินเซกเตอร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในฐานะกำลังรบที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของซาลาริโอ ถึงจะเพิ่งได้รับกายเนื้อมาหยกๆแต่ก็ไม่ได้รู้สึกติดขัดเลยมิหนำซ้ำความสามารถด้านการต่อสู้ยังเพิ่มขึ้นอีกด้วย ค่าชีวิตมีมากกว่าหนึ่งล้าน นอกจากนี้ปริมาณพลังงานก็กำลังจะเพิ่มขึ้นด้วยความก้าวหน้าในปัจจุบัน เพื่อที่จะเติมเต็มกายเนื้อที่ว่างเปล่า ผู้ที่เผชิญหน้ากับโนม ซึ่งเรียกได้ว่าฟอร์มดีคือฟุตแมน ที่มีความสามารถด้านการต่อสู้ที่สูงกว่าเคแมน ถึงจะมีสติปัญญาต่ำ แต่พลังนั้นแข็งแกร่งจนหาที่เปรียบมิได้ มีค่าชีวิตถึงหนึ่งล้านสามแสน ในตอนนี้ได้ปลดข้อจำกัดแล้ว แสดงพลังที่เทียบไม่ได้กับตอนที่ต่อสู้กับเกลโด เสียงปะทะดังตุ้มก็เกิดขึ้น ฟุตแมนตะโกนออกมาพร้อมกับต่อยโนม เขาทำให้โนมหน้ายุบแล้วปลิวออกไป ฟุตแมนได้หัวเราะโฮโฮ จะจัดชุดใหญ่แล้วนะครับ เขาไล่โจมตีด้วยพลังที่โนมไม่อาจจะรับมือได้ ต่อยและต่อย ฟุตแมนต่อยไม่ยั้ง พอจับขาของโนมเหวี่ยงและโยนขึ้นไปกลางอากาศแล้ว ฟุตแมนก็กระโดดแล้วถีบตัวเพิ่มความเร็วสูง ทำให้ร่างกายของเขาเองเป็นเหมือนกับกระสุนปืนใหญ่ แล้วพุ่งกระแทกเข้ากับแผ่นหลังของโนม เสียงได้ดังโครมคราม ต่อด้วยจับขาของโนม แล้วทุ่มลงไปยังพื้นดิน ฟุตแมนเองก็ลงน้ำหนัก ด้วยแรงที่กระทบกับพื้นให้แตก ถึงฟุตแมนจะมีสติปัญญาต่ำ แต่มีแค่เซนส์การต่อสู้เท่านั้นที่ยอดเยี่ยม ถ้าโนมได้รับเซลล์ของเวก้าเข้าไปแล้ว แค่ฉีกขาดหรือได้รับบาดเจ็บก็ฟื้นฟูได้ ฟุตแมนก็ตระหนักรู้โดยสัญชาตญาณว่าการโจมตีเช่นนั้นไร้ความหมาย จึงใช้วิธีต่อสู้แบบสะสม damage และชิงพลังกายนั่นเอง ส่วนโนมนั้นรู้สึกสับสนกับฟุตแมนที่แข็งแกร่งกว่าที่จินตนาการเอาไว้ เขาได้คิดในใจว่าบะบ้านา นายพลแฟนทอมอย่างข้าผู้นี้ด้อยกว่าไอ้เจ้า ไอ้เจ้าคนที่ไม่รู้จักแม้กระทั่งชื่อพันนี้เนี่ยน่ะเหรอ การจุติทำให้ความสามารถในการต่อสู้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นกลับพ่ายแพ้อยู่ฝ่ายเดียว โนมทำอะไรไม่ถูกกับข้อเท็จจริงดังกล่าว จากนั้นโนมก็ได้ถามว่า อะไรกัน นี่แกเป็นตัวอะไรกันเนี่ย โนมก็ถามออกมาด้วยความตกใจ ฟุตแมนก็ได้ตอบว่า ข้าเหรอ ข้าคือฟุตแมน หนึ่งในสมาพันธ์ตัวตลกสายกลาง เองกี้ปีเอโล ตัวตลกกดเกี่ยว ผู้มีนามว่าฟุตแมนครับ โปรดจำเอาไว้ให้ขึ้นใจ ฟุตแมนได้โค้งคำนับแบบสุภาพเกินกว่าที่จะดูเสียมารยาท และแนะนำตัวอย่างสุภาพ ท่าทีที่ดูสบายๆนั้นรบกวนประสาทโนม และเทียเองก็เข้ามาซ้ำเติม เทียได้กล่าวว่า ข้าเองก็ขอแนะนำตัวเอาไว้นะ ข้าคือเทีย หนึ่งในสมาพันธ์ตัวตลกสายกลาง เทียดอบตัวตลกเจ้าน้ำตา ผู้มีนามว่าเทียไงล่ะ ต่อจากฟุตแมนก็มาเล่นกับข้านะ ถึงจะพูดอย่างน่ารัก แต่ก็ไม่อาจปกปิดเจตนาที่ชั่วร้ายได้ แม้ว่าไม่ได้มีพลังเทียบเท่ากับฟุตแมน แต่เทียผู้นี้ก็แข็งแกร่งอยู่พอสมควรเช่นกัน มีค่าพลังมากกว่า หนึ่งล้านนิดหน่อย และ unique skill ของเธอยังเป็นไพ่ตายที่โหดเหี้ยมอีกด้วย ตอนนี้เธอไม่ขยับเขยื้อน แต่ว่าถ้าฟุตแมนทำท่าจะแพ้ ในตอนนั้นคงจะเป็นตาออกโรงของเทีย เทียตั้งหน้าตั้งตารอเวลานั้น พลางดูการต่อสู้ของฟุตแมนต่อไป การโจมตีอย่างหนักหน่วงของฟุตแมนเริ่มต้นขึ้นมาอีกครั้ง ต่อย เตะ ตบ ฟุตแมนไล่ต้อนนมราวกับว่า แมวกำลังทารุณลูกหนู โนมเองก็ลนลาน ฟุตแมนและเทียก็ยิ้มเยาะ คากาลิเฝ้าดูเรื่องราวนั้นกำลังวิเคราะห์สถานการณ์อย่างสุขุมโดยแท้จริง และคากาลิได้คิดในใจว่า แย่ที่สุด ขืนเป็นอย่างนี้พวกเราคงไม่มีอนาคต ต่อให้ชนะการต่อสู้ครั้งนี้ แต่โนมอะไรนั่นก็คงจะเหมือนกับพวกปลายแถว ถึงจะมีเทียก็น่าจะช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดี คากาลิเหลียบสายตามองโยกิ แล้วคิดว่า ไม่อาจคิดได้ว่าเทียจะชนะคู่ต่อสู้ที่ท่านโยกิพ่ายแพ้ได้สินะ นอกจากนี้การกำจัดทูตสวรรค์ หรือปีศาจในทางกายภาพนั้นไม่สามารถทำได้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถ้ามีสิทธิอำนาจพิเศษก็คนละเรื่อง แต่ถึงจะฆ่านมตรงนี้ไม่ว่าอย่างไรก็ฟื้นคืนชีพได้อยู่ดี ในตอนที่รับเอาเซลล์ของเวก้าเข้ามา ก็ตายจากกายภาพได้ยากขึ้น นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้สูงที่เมื่อตายแล้วจะฟื้นคืนชีพอีกด้วย ถึงคิดได้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นสิ่งที่ไร้ความหมาย ท้ายที่สุดแล้ว ก็มีชะตากรรมที่จะต้องพ่ายแพ้ แต่พอเข้าใจเรื่องนั้น คากาลิรู้สึกว่ามันงี่เง่า จากนั้นเธอก็เลยบอกว่าหยุดซะฟุตแมน หยุดเล่นแต่เพียงแค่นั้นแหละ เมื่อคากาลิได้บอกหยุดฟุตแมนก็หันกลับมาแล้วถามว่าโอ้โหจะดีเหรอครับประธาน ฟุตแมนเขาสมองน้อย ไม่รู้ว่าคากาลิกำลังคิดอะไรอยู่ คากาลิก็เลยบอกว่าใช่ เพราะยังไงยังไง ก็หนีออกจากที่นี่ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าทำลายประตูบานใหญ่นั่นได้ก็ว่าไปอย่าง แต่เรื่องนั้นไม่ว่ายังไงก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าเชื่อคำพูดของดีโน ที่นี่คือโลกปิดที่เรียกว่าวังดาราสวรรค์ เพราะในการผ่านประตูจำเป็นต้องใช้กุญแจ และพวกคากาลิก็ไม่มีวิธีที่จะทำให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้นด้วย กล่าวคือจนมุม ทางด้านของโนมได้มองดูคากาลิและหัวเราะ ฮ่าฮ่า ใช่แล้วล่ะ ถ้าเข้าใจเรื่องนั้นแล้ว ก็คุยกันง่ายหน่อย แค่แกพยายามอย่างเต็มที่ในฐานะเครื่องมือก็พอแล้ว ถ้าทำอย่างนั้น ข้าก็จะทะนุถนอมเจ้า ในฐานะลูกน้องที่มีความสามารถเอง พอมองดูฟุตแมนที่หยุดเคลื่อนไหวแล้ว โนมก็เข้าใจสถานการณ์เช่นกัน แม้การที่เขาเอาชนะฟุตแมนไม่ได้ จะเหนือความคาดหมาย แต่คากาลิผู้เป็นเจ้านาย ช่างฉลาดหลักแหลมนัก ขอแค่เจ้านายเชื่อฟัง ฟุตแมนกับเทีย ก็เพียงแค่ตุ๊กตาเท่านั้น ถ้าเช่นนั้นโนมเองก็จะรักษาความได้เปรียบเอาไว้ได้ ถึงโนมจะคิดเช่นนั้น และกลับมามีท่าทีสบายๆ แต่ในวินาทีต่อมา เขากลับต้องหวาดกลัวกับกลิ่นอายแห่งความตายที่รายล้อมร่างกายของเขาอย่างท่วมท้น และมีคนกล่าวว่า ดูไม่ได้เลยนะ โนมเอ๋ย การให้ชื่อกับเจ้านั้นถือเป็นความล้มเหลว ประตูบานใหญ่ได้เปิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เผยเห็นเงาสามคน หนึ่งในบรรดานั้นสะบัดผมยาวสีดำเงา เล่ากับสลักดวงดาวที่ส่องประกายอยู่บนท้องฟ้ายามราตรี คือหัวหน้าของสามแม่ทัพภูต ซาลาริโอ ผู้มีความงามโดดเด่น ซาลาริโอเพิ่งกลับมา ลบกลิ่นอาย แล้วมองดูกิริยาวาจาของโนม เขาจึงละอากับสภาพที่ดูไม่ได้เช่นนั้น และรู้สึกผิดนั่นเอง ผู้ที่ออกมาห่างจากซาลาริโอที่เป็นเช่นนั้น แล้วเดินเข้ามาใกล้ดีโน คือพิโกและกาเชีย ผู้เป็นพรรคพวกของดีโน โย่เหนื่อยหน่อยนะ อืม ทั้งทางนี้กำลังเหน็ดเหนื่อยอยู่กับงานแท้ๆ แต่ทางนั้นกลับมีเรื่องบาดหมางกันเหรอ นี่นี่เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย พอถามพลางเบาเสียงลงแล้ว ดีโนก็ได้แต่พยักไหล่และพูดว่า ก็ตามที่เห็นนั่นแหละ พอคาดเดาได้ว่าเขาไม่คิดจะอธิบาย พิโกและกาเชียก็ได้เบนสายตาไปยังโนม โนมได้หันไปหาผู้เป็นเจ้านาย จากนั้นก็กล่าวว่าทะท่านซาลาริโอ เขาได้พูดติดขาดเพราะความตกใจ ซาลาริโอก็เลยบอกว่า อย่ามาเรียกชื่อมันสกปรก ดูเหมือนซาลาริโอจะไม่พอใจ โนมก็เลยกล่าวต่อมาไม่จริงนา รอเดี๋ยวก่อนครับ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด โนมพยายามจะแก้ตัว ซาลาริโอก็เลยกล่าวว่า เจ้านั่นแหละที่เข้าใจผิดอยู่ เพราะคำพูดของเจ้าคือความยุติธรรม ไม่มีทางเข้าใจผิดอยู่แล้วล่ะ ดูเหมือนว่าซาลาริโอจะไม่ฟังคำแก้ตัวใดๆ โนมก็เลยพูดว่าละเรื่องนั้น ถ้าตอบรับว่าเป็นไปตามนั้นจะกลายเป็นว่ายอมรับความผิดพลาดของตนเอง แต่ว่าถ้าปฏิเสธว่าไม่ใช่ ก็จะถือว่าเป็นการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ต่อซาลาริโอ ถึงโนมจะตกอยู่ในอันตรายในชั่วพริบตา แต่ก็ไม่มีปัญหาที่จะหนีให้พ้นจากสถานการณ์เช่นนี้ และจากนั้นซาลาริโอก็เลยกล่าวว่า ถ้าเทียบกับเจ้าแล้ว ไม่สิ อยู่ในระดับที่การเปรียบเทียบ ถือเป็นเรื่องเสียมารยาท ถึงจะเป็นของที่เฟลโดเฟเก็บมา แต่สำหรับข้าแล้ว คนคนนั้นถือว่ามีประโยชน์ ซาลาริโอพูดเรียบๆ สัมผัสไม่ได้ถึงความหวั่นไหวของอารมณ์ทว่าโนมสัมผัสได้ถึงลางร้ายจากน้ำเสียงนั้น พยายามเปล่งเสียงออกมาอย่างสุดกำลัง โปรดโปรดรอก่อน แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างกลับสายเกินไปแล้ว ซาลาริโอผู้สูงส่งเกียรติผู้โง่เขลา ซาลาริโอได้กล่าวว่า บาปของเจ้าคือการประเมินคุณค่าของตนเองผิดไป เพียงแค่เจ้านึกถึงวันเวลาที่ได้รับใช้ข้าแล้วลบบุคลิกนั้นทิ้งไป ข้าจะยกโทษให้ ซาลาริโอพูดจาโหดร้าย ฮากาลีก็เลยคิดว่าลบบุคลิกทิ้งไปเนี่ยนะ คากาลีตกตะลึง จากนั้นโนมก็เลยขอร้อง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหรอกครับ โปรดให้อภัย ให้อภัยด้วยเถอะครับท่านซาลา ซาลาริโอไม่ยอมให้โนมได้เรียกชื่อของตนเอง เขาได้ใช้ความสามารถจูปิเตอร์ สวรรค์ลงทัณฑ์อัศนีบาทคำราม ลำแสงเส้นหนึ่งพุ่งออกมาจากปลายนิ้วของซาลาริโอ อสนีบาตแห่งเทพแผดเผาโนม ถึงอย่างนั้นร่างกายกลับไร้บาดแผล ทว่าหัวใจนั้นถูกยัดด้วยปริมาณข้อมูล ที่เป็นบ่อนทำลายจนทำให้กลับไปช่วงเริ่มต้น แล้วถูกเขียนทับด้วยบุคลิกใหม่นั่นเอง ช่างเป็นพลังที่น่าเหลือเชื่อ ซาราเลโอไม่ได้เอาจริงในเขาวงกตของลามาริสเลย และคากาลิผู้ได้เห็นพลังนั้นต่อหน้าต่อตา ก็ตระหนักได้ถึงสถานการณ์ที่สิ้นหวัง เธอได้คิดในใจ ไม่ไหว นี่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่จะต่อกรได้ ถึงจะคิดว่าดีโน่อันตรายก็เถอะ แต่หมอนี่จัดอยู่ในสายคลาสเดียวกันกับกีหรือมิลิมเลย อยู่คนละมิติกันเลย ดังนั้นคากาลิจึงล้มเลิกการต่อต้านทุกรูปแบบ จากนั้นคากาลิก็เลยกล่าวว่า แล้วดิฉันจะเป็นยังไงต่อล่ะ คากาลิได้ถามตรงๆ ถ้าจะถูกกำจัด เธอก็จะคิดว่าต้องอยู่ต่อไป โดยไม่ลืมศักดิ์ศรีจนถึงสุดท้าย และซาราริโอก็ตอบว่า ไม่เป็นอะไรทั้งนั้นแหละ ดูเหมือนว่าโนมจะสร้างความเดือดร้อนให้ แต่ข้าไม่คิดจะขอโทษหรอกนะ เมื่อได้ยินแบบนั้นคากาลิก็เปล่งเสียงเอ๊ะออกมา การผ่านพ้นไปง่ายๆก็ทำให้คากาลิสับสน ในมุมมองของซาราริโอ เขากำลังพูดทุกสิ่งทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมา ถึงคนที่เก็บคากาลิมาจะเป็นร้อยโทคอนโด แต่เรื่องนั้นเป็นไปตามเจตจำนงของเฟลโดเฟ โดยมีวัตถุประสงค์คือให้สร้างร่างทรงเพื่อให้พวกตัวเองได้จุติ โดยการใช้สิทธิอำนาจที่มิคาเอลมอบให้ และเรื่องนั้นก็จบลงโดยสวัสดิภาพ ถึงจะมีเพียงแค่เก้าร่าง แต่ก็มีการจัดเตรียมร่างต้นแบบที่ยอดเยี่ยมเอาไว้แล้ว พวกซาราริโอ ผู้เป็นตัวตนที่อยู่เหนือวิสัย จำเป็นต้องคัดแยกกายเหนือที่จุติ เพราะถ้าเป็นแค่มนุษย์หรือว่าอสูรธรรมดา กายเหนือจะพังทลายลงไป โดยไม่สามารถทนพลังของพวกเขาได้ เช่นเดียวกับกายชั่วคราวที่กำลังใช้อยู่ตอนนี้ เรื่องนั้นเหมือนกับเหตุการณ์ที่พวกจุดเริ่มต้นแข่งแย่งชิงดีกันเพื่อจุติ เพราะทำให้เป็นที่ประจักษ์ในโลกแห่งวัตถุไม่ได้ง่ายๆ ในบางครั้งจึงมีเหตุการณ์ที่แผนการบุกรุกไม่เป็นไปดังใจนึก และที่นั่นมีคากาลิอยู่พอดี เลยนึกแผนที่ใช้เดดแมนเป็นร่างต้นแบบขึ้นมาได้ ถึงจะจำเป็นต้องทดลองจริงก่อน แต่ผลลัพธ์นั้นเรียกได้ว่ายอดเยี่ยม สำหรับวิธีอื่นก็มีการเลือกแผนที่จะใช้เวก้าด้วย แต่ผลลัพธ์กลับออกมาเป็นการคลุ้มคลั่งของโนม เนื่องจากดูเหมือนว่าจะมีผลกระทบต่อนิสัย ซาลาริโอจึงได้ตัดสินว่านี่คือความล้มเหลว เมื่อเทียบกันแล้ว เดดแมนไม่มีเจตจำนงเสรีสถิตอยู่ และฟุตแมนก็ได้พิสูจน์ให้เห็นพลังนั้น เป็นอันตกลงว่าหากเป็นเช่นนี้ก็เพียงพอที่จะทนต่อการสิงสถิตของพวกซาลาริโอแล้วนั่นเอง จากนั้นซาลาริโอก็ได้กล่าวว่า แต่ว่าต้องปฏิเสธแผนที่จะใช้ผู้ชายที่ชื่อเวก้าแล้วสินะ โนมเคยเป็นผู้ชายที่รอบคอบกว่านี้ คิดได้แค่เขาได้รับผลกระทบแปลกๆเท่านั้น นั่นคือคำพูดที่ซาลาริโอได้พึมพำโดยไม่ได้เจาะจงถึงใคร แต่คากาลิฟังเรื่องนั้นและคิดตาม และก็ได้เผยเอ่ยปากโดยไม่ได้ตั้งใจ ทั้งทที่ไม่จำเป็นจะต้องตอบเลย คากาลิได้บอกว่าเวกาเป็นคนที่โลภมากนะ เขาก็แค่เหมาะสมกับตำแหน่งที่เป็นรูปลักษณ์ของพลัง และยกระดับของตนเองด้วยการรับเอาความต้องการทั้งหมดทั้งมวลเข้าไปเท่านั้นแหละ เมื่อคากาลิได้กล่าวจบ ซาลาริโอก็เลยพูดว่า โห ถึงจะคิดว่ามันแย่แล้ว แต่ก็สายเกินไป คากาลิได้กล่าวข้อสันนิษฐานของตนเอง ต่อหน้าความกดดันที่นิ่งเงียบ เล่ากับจะบอกให้เล่าต่อไป คากาลิก็เลยต้องเล่าต่อ เวกาเป็นคนซื่อตรงนะ เขาเชื่อฟังผู้แข็งแกร่ง และกินผู้อ่อนแอ ถึงจะมีนิสัยต่ำช้า แต่ก็มีความเชื่อในแบบของตนเองอยู่ เพราะอย่างนั้นก็เลยแข็งแกร่ง แพ้แต่ไม่หวาดหวั่น ถ้าคิดว่าเอาชนะไม่ได้ ก็จะยิ่งสมเพชตนเองจนถึงที่สุด ดังนั้นเขาจึงมีชีวิตรอดมา และคิดว่าถ้าเจอกันครั้งหน้าก็ต้องชนะ เพราะฉะนั้นเวกาไม่เคยคิดว่าตนเองแพ้เลยสักครั้ง เขาน่าจะคิดว่าคู่ต่อสู้ที่ปล่อยให้ตนเองหลุดรอดไปได้ นั่นช่างโง่เขลา แค่แก้แค้นให้ชนะได้สักวันก็พอแล้ว คากาลิประเมินเวกาในลักษณะนั้น พร้อมกับคิดในใจว่า แต่ว่าในประเด็นที่เกี่ยวกับความโลภท่านโยกิต่างหากที่เหนือกว่า เนื่องจากมองนิสัยของเวก้าออกแล้วนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความแข็งแกร่งของโยกิจึงเป็นสิ่งที่คากาลิยกย่องนับถือ และซาลาริโอที่ฟังคำอธิบาย เขาก็ได้กล่าวว่า อย่างนี้นี่เอง สรุปคือเจ้าอยากจะบอกว่า มีความเป็นไปได้ที่คุณสมบัติที่มีความโลภเช่นนั้น อาจจะซึมซับเข้าไปในกระทั่งในเซลล์ แต่ละเซลล์ของเวกาอย่างนั้นสินะ คากาลิกำลังคิดว่ายังอธิบายไม่เพียงพอหรือเปล่า แต่ก็พยักหน้าให้กับคำชี้แนะที่ถูกต้องของซาลาริโอ และคากาลิก็เลยพูดอีกครั้ง เป็นอย่างที่ว่าแหละเพราะงั้นจะบอกตรงๆเลยว่าไม่แนะนำให้เพิ่มจำนวนเซลล์ของหมอนั่นและนำไปใช้งานนะ พอคากาลิได้พูดจบ ซาราริโอก็เลยบอกว่า ขอนำไปใช้เป็นแนวทางละกัน ซาราริโอเขาได้พูดเช่นนั้นแล้วเบนสายตาไปยังปราสาทแล้วซาราริโอก็เลยกล่าวว่าอย่างนี้นี่เอง สิ่งนั้น มันใช้การไม่ได้จริงๆนั่นแหละ เจ้าก็ตามมาด้วยสิ เมื่อได้ยินแบบนั้นคากาลิก็เป็นเสียงเอ ถึงจะตามกลับไปแต่ซาราริโอกลับเดินออกไปยังปราสาทอย่างรวดเร็ว โนมที่กลิ่นอายจางลงก็ติดตามซาราริโอไปโดยธรรมชาติเช่นกัน แม้จะลังเลอยู่ชั่วขณะว่าควรจะทำอย่างไรดีแต่คากาลิก็ตัดสินใจว่าการขัดขืนไม่ใช่แผนการที่ดีนัก คากาลิก็เลยกล่าวว่าพวกเจ้าก็ตามมาด้วยสา ฟุตแมนก็เลยตอบว่ารับทราบครับและต่อด้วยเทียได้จ้า คากาลิตามหลังซาราริโอโดยพาฟุตแมนและเทียตามไปด้วย จากนั้นยูกิก็ตามคากาลิไปเล่ากลับเป็นเรื่องปกติ คนที่เลียอยู่ที่นั่นมีเพียงแค่พวกดีโน่สามคน จากนั้นพวกดีโน่ก็เลยกล่าวว่าจะเอายังไงต่อล่ะ มันไม่เกี่ยวกับพวกเรานี่ ไม่เอาไงทั้งนั้นแหละ นั่นสินะข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละนา พี่โคเนียอย่าประจบประแจงดีโน่ให้มากนักสิ เพราะถ้ากระทั่งเจ้าก็ยังกลายเป็นคนไม่ได้เรื่อง มันจะทำให้ข้ากลุ้มใจนะพอกาเชียตำหนิพี่โกก็เลยพูดว่าข้า ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ใส่ใจ และดีโน่ก็เลยกล่าวว่าเฮ้ยเฮ้ยวิธีพูดแบบนั้นเหมือนจะบอกว่าข้าเป็นคนไม่ได้เรื่องอย่างนั้นแหละ เมื่อดีโน่ได้กล่าวจบ ทั้งสองสาวก็เลยพูดว่า ก็ไม่ได้เรื่องนี่นา เป็นทูตสวรรค์ที่เดอะไม่ได้เรื่องสินะ เทวดาตกสวรรค์ที่แท้จริงพอกาเชียและพี่โกได้พูดเช่นนั้นดีโน่เองก็โต้แย้งว่าจะบ้าเหรอตั้งใจจะพูดดีๆแท้ๆน่ารำคาญชะมัดเลย การโต้ตอบเช่นนั้นของทั้งสามคน ดำเนินต่อไป ในศาลาที่ไม่มีคนอื่นอยู่ด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ